และก็จริงเหมือนอย่างที่อมรฤทธิ์พูดเอาไว้ไม่มีผิด หลังจากปืนใหญ่หยุดยิงไปแล้วเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มๆผู้ควบคุมจึงขึ้นมาสำรวจยอดเสียหายของเชลยศึกบนยอดถ้ำหิน พร้อมกำชับให้ผมดักฟังข่าวคราวความเคลื่อนไหวของกองพันทหารรับจ้างต่อไป ด้วยน้ำเสียงที่เฉียบขาดและดุดัน สถานการณ์ที่เลวร้าย ทำให้ผมและอมรฤทธิ์ ก้มหน้าเข้าปรึกษากันอย่างเคร่งเครียด ทั้งที่ประสาทส่วนหนึ่งเตือนไม่ให้ผมไว้วางใจอมรฤทธิ์มากนัก แต่ทว่าสถานการณ์ที่ฉุกละหุกทำให้ผมหายเคลือบแคลงใจลูกครึ่งยวนผู้นี้ไปอย่างสนิทใจ ทางหนีของเรามีอยู่ทางเดียวก็คือปลดโซ่ออกจากข้อมือ และลอบลงไปจากยอดถ้ำหินตรงทางลับทางด้านหลังซึ่งผมเคยขึ้นลงมาแล้วสองถึงสามครั้ง แต่ทางดังกล่าวมียามเฝ้าอยู่เพียงสองคนเท่านั้น อมรฤทธิ์เอ่ยแผนการออกมาให้ผมฟัง พร้อมกับขยับตัวลุกขึ้นยืนพิงแนวกระสอบทราย มือข้างนึงก็ชี้ไปยังเนินเขาลูกเล็กๆทางด้านซ้ายมือ ปากก็บ่นพึมพำเหมือนกับจะพูดกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ปัญหาอีกข้อหนึ่งก็คือ ทำยังไงคุณและผมจึงสามารถแหวกวงล้อมทหารป่าของเจ้าสุภานุวงศ์ไปยังเมืองล่องแจ้งได้อย่างปลอดภัย ผมขอรับกับคุณตรงๆว่า ผมรู้จักภูมิประเทศแถบนี้เลย เคลื่อนย้ายแต่ละครั้งผมจะมีทหารลาวแดงเป็นผู้นำทางโดยตลอด โน่นเส้นทางหลังเนินเขาลูกโน้นน่ะที่ผมพอจะจำได้อย่างติดหูติดตาว่ามีค่ายเชลยศึกชาวไทยอ่ะเหมือนอย่างกับผมกับคุณถูกกักขังอยู่นี่หลายสิบคน ถ้าเราได้เข้าเป็นเพื่อน บางทีแผนงานของเราอาจจะเป็นผลสำเร็จ คุณพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อมรฤทธิ์ การแหวกวงล้อมไปจากยอดถ้ำหินน่ะ ก็เป็นปัญหาที่หนักอึ้งสำหรับเราพอเพียงอยู่แล้ว และถ้าผมจำไม่ผิด คุณคิดแผนการหนีนี้ถึงสี่ครั้งแล้วและแทบทุกครั้งผู้ที่ร่วมแผนการกับคุณน่ะก็มักจะสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลย พอทีเถอะครับขอให้คุณสร้างวิมานในฝันคุณไปคนเดียวก็แล้วกัน วาไรตี้ db ยี่สิบสอง ภูมิใจเสนอ เส้นทางนรก โดยสยุมภูทศพล หมวดบุญเพ่งซึ่งนอนขดอยู่ข้างๆวิทยุซึ่งคราวแรกผมคิดว่าเขาหลับอยู่ก็สวนคำพูดออกมาเบาๆพร้อมกับขยับตัวลุกขึ้นมานั่งขัดสมาธิอยู่หน้าวิทยุ มือข้างหนึ่งหมุน frequency พี อาร์ ซี เจ็ดเจ็ดอยู่ไปมา ปากก็ยังคงพึมพำอยู่ตลอดเวลาและคราวนี้ดูเหมือนว่าผู้หมวดบุญเพ่งจะจงใจพูดกับผมโดยเฉพาะ ไอ้ห่าเอ้ยเขาวิทยุทำไมมันเงียบมันเป่าสากงี้ก็ไม่รู้วะคุณ คุณเอ่อ จะรับข่าวฉบับนี้ส่งให้บอกอหน่อยผมจะช่วยส่องไฟให้เอง ผมปราดเข้าไปนั่งอยู่ข้างๆหมวดบุญเพ่งเสียงรหัสวิทยุที่แทรกเข้ามาทำให้ผมต้องรีบคว้าแผ่นกระดาษแข็งซึ่งวางอยู่พื้นขึ้นมาวางทับอยู่บนลังกระสุน และเริ่มรับข่าวซึ่งเข้ารหัสอย่างลวกลวกด้วยความตื่นเต้นที่สามารถดักฟังข่าวคราวความเคลื่อนไหวของพรรคพวกได้เป็นผลสำเร็จ นับเป็นข่าวการรายงานผลการตรวจการยอดถ้ำหินของกองพันหกหนึ่งหกไปยังบก.สิงหะหรือว่าบก.ล่องแจ้งโดยวิทยุอย่างง่ายง่าย แม้กระทั่งผมซึ่งไม่รู้กุญแจรหัสดังกล่าวก็ยังสามารถทำความเข้าใจกับข่าวนั้นได้อย่างสบาย พนักงานวิทยุรายงานถึงความผิดสังเกตบนยอดถ้ำหินที่ผมกำลังนั่งรับข่าวอยู่อย่างยืดยาว เขาอ้างถึงแสงไฟหลายจุดที่ตรวจการพบอย่างบังเอิญ แต่ความจริงแล้วมันเป็นความจงใจที่ทำให้แสงไฟมันเกิดขึ้นจากน้ำมือของทหารเวียดนามเหนือเพื่อวางแผนการบางสิ่งบางอย่างที่พวกมันวางเอาไว้อย่างแยบยลนั่นเอง ท้ายข่าวสรุปอย่างมั่นใจว่าบนยอดถ้ำหินเป็นที่ตั้งปืนต่อสู้อากาศยาน และพร้อมกับขอเครื่องบินมาทำ air strike ในเช้าของวันรุ่งขึ้น ผมอ่านข่าวฉบับนั้นด้วยความรู้สึกที่เย็นเยียบไปถึงขั้วหัวใจ แน่นอนเหลือเกินว่าถ้าพรุ่งนี้ทัศนวิสัยแจ่มใส ผมและเพื่อนๆเชลยศึกอีกหลายต่อหลายคนซึ่งประจำอยู่บนยอดถ้ำหินจะต้องกลายเป็นเหยื่อล่อเพราะก็คอยจัดวางกับลูกระเบิดขนาดหนักของเครื่องบินนานาชนิดซึ่งคงจะแห่กันมาอย่างมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียว ร้อยโทบุญเพ่งรับกระดาษเขียนข่าวไปจากมือของผมและหมุนกลิ่งโทรศัพท์สนามรายงานเป็นภาษาเวียดนามเหนือไปยังบก.ซึ่งอยู่ในอุโมงค์เบื้องล่าง ชั่วอึดใจเขาก็ฉีกกระดาษเขียนข่าวแผ่นนั้นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยปากก็บ่นพึมพำออกมาไม่ขาดระยะ ไอ้หอก พนักงานวิทยุข้างล่างก็รับข่าวฉบับนี้ได้ น้อย ยังเสือกด่าขึ้นอีกว่ารายงานช้าไปตั้งห้านาที คุณเอ่อ คุณไปข่าวนั้นออกไหมครับ ประโยคสุดท้ายของหมวดบุญเพ่งหันมาถามผมเอาดื้อดื้อ เมื่อก่อนนี้ผมแปลได้เพราะได้รับกุญแจรหัสจากล่องแจ้งเป็นประจำอ่ะ ตั้งแต่ผมถูกจับเป็นเชลยรู้สึกว่ากุญแจรหัสเปลี่ยนแปลงกันจนสับสนไปหมด ผมแปลข่าวฉบับนี้ไม่ออกหรอกครับผู้หมวด ผมพูดไม่จริงออกไปอย่างมีชั้นเชิงพร้อมกับชำเลืองไปยังอมรฤทธิ์ซึ่งขณะนี้ขยับตัวเข้ามาใกล้ๆวิทยุด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน เผลอแพรบเดียวท้องฟ้าชักสว่างขึ้นมาทุกที ทัศนียภาพสนามบินซำทองซึ่งมัวซัวอยู่ทั้งคืนก็เริ่มชัดเจนขึ้นทุกขณะ สายหมอกซึ่งยังคงอ้อยอิ่งอยู่ค่อยจางหายไปพร้อมกับรัศมีอแรงก้าของดวงอาทิตย์ ซึ่งกำลังขึ้นมาจากสันเนินทันเดอร์จนมองดูสุกปลั่งเหมือนกับขุนเขาอันใหญ่โตมโหฬารนั้นถูกฉาบไว้ด้วยทองคำเปลวแผ่นมหึมา ชั่วพริบตาท้องฟ้าเหนือที่ราบแอ่งกระตะก็คลี่ม่านออกมาสว่างไสวเหมือนกับเมืองเนรมิต ทัศนียภาพทุกแง่ทุกมุมของสนามบินซำทองกระจ่างชัดอยู่แค่เอื้อม และเมื่อผมมองออกไปทางช่องว่างซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างเนินสกายไลน์วันกับเนินสกายไลน์ทูก็ปรากฏว่าโล่งตลอดไปทั้งขุนเขา และก็ดูเหมือนว่าพวกผู้คุมจะรู้แก่ว่าถ้ำหินดังกล่าวจะต้องถูกโจมตีจากเครื่องบินของฝ่ายท่านนายพลวังเปาอย่างแน่แน่ พอหลังจากพวกเขานำอาหารแห้งอย่างง่ายๆจำพวกเนื้อเค็มซึ่งคงจะเก็บหมักเอาไว้นานจนกระทั่งมีกลิ่นเหม็นหืนขึ้นมาให้พวกเราแล้ว พวกผู้คุมเหล่านั้นก็พากันลงไปซ่อนตัวอยู่ในอุโมงค์จนหมดสิ้น และนี่คือข้อมูลที่ผมทราบได้อย่างชัดแจ้งว่ากองบัญชาการทหารเวียดนามเหนือจะต้องแปลรหัสข่าวฉบับนั้นได้ถูกต้องทุกข้อความ และยิ่งไปกว่านั้นชั่วอึดใจต่อมาผมก็ได้ยินเสียงหึ่งๆของเครื่องบินดังแว่วมาทางทิศใต้เพราะกระจุดสีดำๆสี่จุดเรียงรายอยู่บนท้องฟ้าสุกใสนั้น สหาย เศษเหล็กของจักรวรรดินิยมอเมริกาบินชมวิวอยู่โน่น หน้าที่ของผมก็คือ ยับยั้งไอ้เศษเหล็กดังกล่าวนั้น สหายคงไม่รู้หรอกว่าถ้าผมเด็ดปีกไอ้ปีศาจเวหาเหล่านั้นได้ ข้อมือของผมก็จะเป็นอิสระทันที คอยดู คอยดูผมจะหั่นพวกมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในลูกแตกอากาศของผมนี่ ในขณะที่ตะโกนอย่างกับคนเสียสติอยู่นั้นอมรฤทธิ์ก็ใช้มือข้างที่ว่างตบลงไปบนเกาะกำบังหน้าตัวปืนอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาทั้งคู่มองผ่านตาตารางของศูนย์การยิงเหมือนกับจะคำนวณระยะทางอยู่ในที ผมคลานเข้าไปซุกตัวหมอบข้างๆหมวดบุญเพ่งจิตใจมันเกิดความเกรงกลัวขึ้นมาอย่างสุดขีดและยิ่งได้ยินเสียงคำรามอย่างกึกก้องของทียี่สิบแปดทั้งสี่เครื่อง ในขณะที่บินข้ามศีรษะไปแล้วด้วย หัวใจของผมยิ่งเต้นระทึกแทบจะระเบิดออกมานอกทรวงอกเลยทีเดียว หมวดบุญเพ่งค่อยๆลุกขึ้นมายืนอยู่ข้างๆตัวปืนด้านที่สายกระสุนห้อยเป็นตับอยู่นั้น แต่ผมเดาไม่ผิดหน้าที่อีกตำแหน่งหนึ่งของผู้หมวดก็คือพลบรรจุปืนต่อสู้อากาศยานนั่นเอง ช่วยรับข่าวทางโทรศัพท์สนามให้ผมด้วย ไม่เข้าใจภาษาเวียดนามก็พูดภาษาลาวต่อไปก็แล้วกันถ้าไม่มีข่าวจะลุกขึ้นมายืนดูมหกรรมทางอากาศก่อนก็ได้นะคุณ หมวดบุญเพ่งพูดพลางยิ้มให้ผมเป็นเชิงปลุกปลอบใจ และหันกลับไปใช้มือทั้งสองข้างขยับสายกระสุนที่บิดเอียงไปทางหนึ่งให้เข้าที่ ต่อจากนั้นก็เพ่งสายตาขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความเย็นชาเหมือนกับไม่ยินดียินร้ายต่อเหตุการณ์อันน่าระทึกใจ ที่กำลังจะบังเกิดขึ้นในวินาทีใดวินาทีหนึ่งข้างหน้านี้ เสียงกระหึ่มของเครื่องยนต์ทียี่สิบแปดเริ่มเพดก้องกังวานขึ้นอีกครั้งและคราวนี้เสียงของมันก็ดังขึ้นมาทุกทิศทุกทางเหมือนอย่างจะล้อมถ้ำหินเอาไว้ทุกๆด้าน และเครื่องหนึ่งบินฉาบเวฟออกไปยังสนามบินซำทองแล้วเลี้ยวซ้ายกลับลำมุ่งหน้าตรงเข้ามายังถ้ำหินด้านที่ผมกำลังยืนมอง ใจเต้นโครมครามอยู่ด้วยลักษณะการบินที่ดิ่งลงมาเกือบเป็นเส้นตรง อมรฤทธิ์ขยับปืนขึ้นเป็นมุมแปดสิบองศา ความอยากรู้อยากเห็นทำให้ผมเคลื่อนที่เข้ามาหยุดอยู่ทางเบื้องหลังของเขา สายตามองผ่านตาตารางรูปวงกลมซึ่งมีตัวเลขอาราบิกบอกระยะทางของเป้าหมายปรากฏอยู่อย่างถี่ยิบ และในขณะนี้ภาพของเครื่องบินทียี่สิบแปดเครื่องดังกล่าวก็ผ่านเว็บเข้ามาในตารางนั้นมองเห็นอย่างถนัดชัดเจน เข้ามาไอ้ปีศาจเวหาเข้ามาอีกนิดเข้ามาสิโว้ยมึงจะรีรออะไรอยู่อีกวะ อมรฤทธิ์ร้องตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่งพร้อมกับสายปืนติดตามทิศการบินของทียี่สิบแปดอยู่ตลอดเวลา ในบัดดลนั่นเองประสาทตาของผมก็มองเห็นวัตถุชนิดหนึ่งพุ่งแวบออกมาจากบริเวณใต้ปีกทียี่สิบแปดเครื่องนั้นด้วยความรวดเร็วจนมองดูแทบไม่ทันประสาทอันได้รับเตือนให้ผมทราบว่าวัตถุดังกล่าวนั้นก็คือจรวดอันทรงอานุภาพของเครื่องบินนั่นเอง และก่อนที่สมองจะทันสั่งการผมก็มองเห็นสายควันสองสายพุ่งปราดตรงดิ่งเข้ามาที่ตั้งปืนของผมเหมือนกับลมเพชรหึง เสียงกระหึ่มเหมือนกับปฐพีถล่มได้คำรามขึ้นสองครั้งติดติดกันยอดถ้ำหินเหนือที่ตั้งปืนของผมขึ้นไปประมาณยี่สิบเมตรโดนถล่มด้วยจรวดทียี่สิบแปดเข้าอย่างถนัดใจ จนหินซึ่งชะโงกง้ำเอาไปด้านข้างพังทลายล่วงเกลียวกล่าวได้ยินถนัดหูถนัดตา ขุนเขาทั้งลูกดูเหมือนจะโยกไปโยกมาอยู่พักหนึ่งและในช่วงเวลาที่ติดต่อกันนั้นประสาทหูของผมก็กึกก้องไปด้วยเสียงรัวเป็นประทัดแตกของปืนต่อสู้อากาศยาน จากจำหน่ายที่ซ่อนพรางตามด้านต่างๆของยอดถ้ำหินนั้นผสมผสานกับเสียงแผดก้องของเครื่องยนต์ที่ดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ไม่ขาดระยะ ทำให้บรรยากาศณสถานที่ดังกล่าวเพิ่มความน่าสะพรึงกลัวขึ้นเป็นทวีคูณ ทียี่สิบแปดเมื่อปล่อยจรวดทั้งสองลูกเข้าถล่มที่ตั้งปืนของผมแล้วก็เชิดหัวบินไร้ขึ้นท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว จนอมรฤทธิ์ซึ่งสายปืนอยู่ยิงไม่ทัน ถึงกับสะบัดออกมาอย่างฉุนเฉียว ขออีกทีสิวะเพื่อนฝูงขอดูอีกทีมึงชะล่าใจเมื่อใดเป็นโดนดีเมื่อนั้น เครื่องบินทียี่สิบแปดทั้งสามเครื่องที่โดนต่อต้านจากปืน สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรรีบบินผละออกจากยอดถ้ำหิน และบินวนเวียนอยู่สูงลิบ ปล่อยให้ทียี่สิบแปดเครื่องที่บินโจมตีที่ตั้งปืนของผมครั้งแรก แล้วไม่ได้รับการยิงต่อสู้แต่อย่างใด บินดิ่งลงมายิงจรวดเป็นครั้งที่สองอย่างชะล่าใจ อมรฤทธิ์สายปืนตามเครื่องบินอย่างใจเย็น เมื่อภาพของทียี่สิบแปดผ่านแวบเข้ามาในเส้นผ่าศูนย์กลางของแผ่นตาตารางเขาก็กดไกปืน สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรทันที กระสุนแตกอากาศพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นสาย ชุดแรกเฉียดลำตัวเครื่องบินไปชนิดเส้นยาแดงผ่าเป็ด อมรฤทธิ์กระแทกไกปืนต่อไปอีกอย่างบ้าคลั่ง พระเจ้าช่วยด้วยฝีมือหรือความฟุกก็เหลือจะเดา กระสุนชุดหนึ่งจากหลายชุดที่ยิงสลุดขึ้นไปเหมือนกับห่าฝน ฉีกปีกข้างหนึ่งของทียี่สิบแปดผู้เคราะห์ร้ายลำนั้นหลุดกระเด็นปลิวออกไปเหมือนกับโดนขวานจับ และชั่วอึดใจต่อมาส่วนหัวของมันก็บังเกิดควันสีดำพุ่งขึ้นเป็นสาย อันดับต่อไปแพนหางซึ่งมีตาช้างสามเสียนอาจเป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาวก็กระเด็นแวบขาดออกเป็นชิ้นๆเหมือนกับเศษกระดาษที่โดนลมบ้าหมูหอบขึ้นสู่เบื้องบน เครื่องยนต์ของทียี่สิบแปดสำลักติดติดกัน สามสี่ ครั้งและระเบิดตูมออกมาดังสนั่นหวั่นไหว ซึ่งพร้อมๆกันนั้นผมเห็นวัตถุชิ้นหนึ่งปลิวแวบออกมาจากห้องโดยสารและพุ่งปราดลอยขึ้นเบื้องบนซึ่งเหมือนถูกแรงชนิดหนึ่งดีดออกจากเครื่องบิน ซึ่งกำลังแตกกระจายออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่นั้น ข่าวแรกผมดูไม่ออกว่าวัตถุดังกล่าวนั้นเป็นอะไรกันแน่ แต่ชั่วอึดใจต่อมาผมก็มองเห็นร่มชูชีพสีขาวสลับแสกกลางพลึบออกมาอย่างถนัดตา ร่างของนักบินซึ่งห้อยตรงติดอยู่เบื้องล่างเริ่มขยับสายร่มพร้อมกับโยกตัวเองบังคับร่มให้มุ่งทิศทางหนีออกจากพื้นที่ดังกล่าวอย่างเต็มความสามารถ ขอให้มึงลงนรกไอ้ปีศาจเวหา <laughs> ไอ้สุนัขรับใช้จักรวรรดินิยมอเมริกา มึงอย่ามีชีวิตอยู่อีกเลย กูจะส่งวิญญาณอันชั่วร้ายของมึงลงนรกก่อนเท้าอันโสโครกของมึงจะลงสัมผัสพื้นดินที่พวกมึงกำลังรุกรานพวกพี่น้องเผ่าพันธุ์ของพวกกูอยู่ในขณะนี้ตายเสียเถอะมึง อมรฤทธิ์ตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่งและเบนปากกระบอกปืน สิบสองจุดเจ็ด เข้าหาร่มชูชีพ ซึ่งขณะนี้กำลังลอยห่างออกไปยังยอดถ้ำหินทุกขณะ ร้อยโทบุญเพ็งนาคำซึ่งยืนคุมสายกระสุนอยู่ข้างๆฉากแวบเข้าไปหาอมรฤทธิ์ โซ่ซึ่งยาวพอสมควรถูกยกขึ้นคล้องฉับเข้าที่คอหอย มือข้างที่ว่างกระตุกรวบโซ่เข้ามาและออกแรงกระชาก ร่างของอมรฤทธิ์ก็ล้มหงายลงกับพื้นปากก็สำทับออกมาเหมือนกับจะเตือนสติอมรฤทธิ์อยู่ในที คุณจะบ้าเลือดไปถึงไหนอมรฤทธิ์เชลยศึกนักบินคือสิ่งที่มีค่าสำหรับหน่วยเหนือ ก็ลืมกฎข้อบังคับของพวกเราแล้วหรืออมรฤทธิ์คุณกำลังจะสร้างความยุ่งยากให้พวกเราเสียแล้วลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ อมรฤทธิ์ดิ้นอึกอักอยู่ที่พื้นชั่วอึดใจเขาก็สามารถสงบสติอารมณ์ได้เหมือนอย่างเดิม เขาค่อยๆลุกขึ้นมานั่งกุมคอหอยพร้อมกับไออย่างรุนแรงติดต่อกัน สามถึงสี่ ครั้ง จากนั้นก็กระย่องกระแย่งลุกขึ้นมาที่แนวกระสอบทราย จ้องสายตาไปยังร่มชูชีพซึ่งขณะนี้กำลังลอยต่ำลงไปในรันเวย์สนามบินซำทองอยู่ทุกขณะ มึงจะหนีพวกกูไปไหนพ้นไอ้นรกโน่นพวกกูออกตำล่ามึงแล้ว ดูซะสหายดูการล่าหัวมนุษย์ที่มีความสนุกสนานและความตื่นเต้นยิ่งกว่าเกมใดๆที่มีการแข่งขันอยู่ในโลกดูซะ ดูให้เต็มตา โอกาสสนุกสนุกแบบเนี้ย สหายจะหาดูไม่ได้อีกแล้วในแผ่นดิน อมรฤทธิ์พูดพลางหัวเราะพลางพร้อมกับชี้มือให้ผมดูกลุ่มทหารเวียดนามเหนือกลุ่มใหญ่ซึ่งขณะนี้กำลังวิ่งเหยาะๆออกจากอุโมงค์ใต้ดิน ทิศทางการเคลื่อนที่ก็คือล่มชูชีพซึ่งกำลังลอยต่ำลงทุกขณะ และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อผมกวาดสายตาไปรอบๆก็ปรากฏว่ามีทหารเวียดนามเหนือจากฐานปฏิบัติการต่างๆของสนามบินซำทองปรากฏกายออกมายั่วเยี้ยไปหมด ทิศทางของทุกคนเท่าที่ผมมองเห็นดูเหมือนจะเคลื่อนที่โอบล้อมล่มชูชีพดังกล่าวนั้นให้จนมุมอยู่ในใจกลางของรันเวย์สนามบินซำทองซึ่งกว้างใหญ่ไพศาลนั้น เครื่องบิน ที ยี่สิบแปด ทั้งสามเครื่องซึ่งบินคุมเชิงอยู่สูงลิบเพื่อหลบรัศมีแตกอากาศของปืน สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร เมื่อมองเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นบังเกิดขึ้นแก่ลูกฝูงของตัวเองก็โฉบแวบลงมาเพราะก็กลาดปืนกลอากาศเสียงรัวเหมือนกับประทัดในวันเฉลิมฉลองตรุษจีน อมรฤทธิ์เพ่นผึงเข้าไปที่แท่นปืน สิบสองจุดเจ็ด เจตนาของเขาต้องการที่จะสอยเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดเหล่านั้นด้วยมือของเขาเองอีกครั้ง และคราวนี้ผู้หมวดบุญเพ็งนาคำก็ไม่รังรอที่จะเข้าร่วมสังฆกรรมด้วยการจัดแจงเปลี่ยนสายกระสุนด้วยท่าทางคล่องแคล่วว่องไว ร่มชูชีพกระทบพื้นรันเวย์แล้วผมมองเห็นร่างของนักบินล้มกลิ้งลงไปกับพื้นชั่วขณะหนึ่ง เนื่องจากผมอยู่บนภูมิประเทศที่สูงพอสมควร จึงสามารถตรวจการเห็นการเคลื่อนไหวต่างๆได้อย่างถนัดชัดเจน ชัดเจนจนกระทั่งมองเห็นนักบินผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นกระตุก เอ็ม สิบแปด อามาลายออกมาจากขอเกาะที่ติดอยู่ข้างๆท่อนขาด้านนอก แล้วจึงย้อนกลับไปทางทิศเหนือด้านเนินเขาเดลต้าอินเดีย ในขณะที่เหนือท้องฟ้าเบื้องบนมีเจ้าปีศาจเวหาทั้งสามเครื่องบินคุมเชิงอยู่ตลอดเวลา หน่วยเหนือคงจะมีนโยบายจับเป็นนักบินอย่างที่ผู้หมวดบุญเพ็งพูดเอาไว้ไม่มีผิด เพราะผมสังเกตเห็นแนวกระสุนจากปืน สิบสองจุดเจ็ด ทุกกระบอก ที่อยู่บนยอดถ้ำหิน ต่างก็ลัดจากเป้าหมายที่วิ่งหนีตายอยู่เบื้องล่างนั้น แล้วหันไปสลุดกระสุนเข้าใส่เครื่องบินที่บินฉวัดเฉวียนอยู่เบื้องบนด้วยลักษณะการยิงที่ต่อเนื่องกันอย่างไม่หยุดยั้ง อย่างไรก็ดี เป้าหมายที่เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาและระยะทางดังกล่าวนั้นก็อยู่ห่างพอสมควร จึงทำให้ทียี่สิบแปดทั้งสามเครื่องรอดกระสุนแตกอากาศไปได้อย่างหวุดหวิด เสียงออดโทรศัพท์สนามดังลั่นขึ้นมาทำให้ผมต้องละสายตาจากเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นณบริเวณเบื้องล่างไปชั่วขณะ ผมปราดเข้าไปหยิบปากพูดหูฟังขึ้นมาแนบหูชั่วอึดใจ ภาษาเวียดนามที่เฉียบขาดก็แว่วกังวานขึ้นมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ
ห้ามพลยิงทุกคนยิงนักบินอย่างเด็ดขาด
ทั้งที่ผมพอจะเข้าใจภาษาเวียดนามได้พอสมควรแต่มันเรื่องอะไรที่ผมจะเผยไต๋ของตัวเองให้ข้าศึกรู้ ผมก็เลยส่งภาษาลาวสวนกลับไปอย่างทันควัน
กรุณาช่วยส่งเป็นภาษาลาวด้วยครับ ผมฟังบ่ฮู้เรื่อง ขณะนี้ผู้หมวดบุญเพ็งกำลังช่วยพลยิงปฏิบัติงานอยู่
เงียบเกือบครึ่งนาทีพนักงานโทรศัพท์จึงพูดภาษาลาวตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่ร้อนรน
สั่งพลยิงเด้อหน่วยเหนือห้ามใส่ลูกปืนแตกยิงนักบินเป็นอันขาดให้ยิงเครื่องยนต์หอแต่อย่างเดียวเข้าใจบ่อาจจะเลยนาโง่
ประโยคสุดท้ายพนักงานวิทยุโทรศัพท์ด่าผมเสียแสบเข้าไปถึงกระดองใจ ผมรีบตะโกนบอกให้อมรฤทธิ์ทราบและปราดเข้าไปยืนดูการล่าหัวมนุษย์ณบริเวณสนามบินซำทองด้วยความตื่นเต้น อ่า ขณะนี้เหตุการณ์ได้กลับตาลปัตรไปอย่างสิ้นเชิง แทนที่ทหารเวียดนามเหนือจะเป็นฝ่ายล่ากลับเป็นฝ่ายวิ่งหนีหัวซุกหัวสุนเหมือนกับหมาโดนน้ำร้อนไปรอบๆสนามบินซำทองโดยมี ที ยี่สิบ ไปทั้งสามเครื่องไล่โฉบกระหน่ำยิงด้วยปืนกลอากาศยังช่ำมือ ทหารเวียดนามเหนือล้มตายเหมือนกับใบไม้ร่วง บางคนบ้าดีเดือดถึงกับยืนจังก้าประทับอาวุธประจำกายยิงสวนเครื่องบินอย่างชนิดใครดีใครอยู่ ไม่มีเหลือหรอกครับจรวดอากาศถูกยิงถล่มลงมาสองลูกซ้อนๆกลุ่มทหารเวียดนามเหนือซึ่งกำลังวิ่งกระเซาะกระเซิงอยู่เบื้องล่างกระเด็นแวบออกไปเหมือนกับโดนช้างเตะ แรงระเบิดทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นณบริเวณต่างๆอย่างรวดเร็ว ขณะนี้นักบินผู้เคราะห์ร้ายวิ่งใกล้บริเวณชายป่าเข้าไปทุกขณะ และเป็นที่น่าสังเกตว่าทหารเวียดนามเหนือทั้งหมดที่กำลังวิ่งไล่ตามอยู่ต่างเข้าพากันถอนตัวเข้าไปหลบอยู่ในพื้นที่อับกระสุน ตามบริเวณที่กว้างใหญ่ไพศาลของสนามบินซำทองจนหมดสิ้น จนเป็นที่ผิดสังเกตของผมอยู่คลามขัด เพราะตามปกติแล้วไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเพียงใดทหารเวียดนามเหนือจะต้องสู้อย่างหัวชนฝาสู้จนกระทั่งหมดลมหายใจถึงแม้พวกเขาจะสูญเสียกำลังพลย่อยยับขนาดไหนก็ตามทีพวกที่เหลือก็จะห่อตะบึงเขาเชิดชิงกับข้าศึกศัตรูอย่างชนิดเลือดทาแผ่นดินเลยทีเดียว ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าพวกทหารเวียดนามเหนือเหล่านั้นจะต้องได้รับคำสั่งทางวิทยุจากหน่วยเหนือให้ถอนตัวออกจากพื้นที่ดังกล่าวนั้นอย่างแน่นอน และมันจะต้องมีแผนการที่ลึกซึ้งและยอกย้อนบังเกิดขึ้นอย่างแน่แน่ และในช่วงเวลาต่อมาผมก็มองเห็น รถสายพานสองคันวิ่งพรวดพลาดออกไปจากอุโมงค์ใต้ถ้ำหิน ทิศทางของมันคือรันเวย์ของสนามบินซำทองซึ่งขณะนี้กำลังกลายเป็นทะเลเพลิงเนื่องจากอำนาจจรวดจากเครื่องบินที ยี่สิบแปดทั้งสามเครื่องนั้น ตามปกติกระบะท้ายรถสายพานจะติดตั้งปืนต่อสู้อากาศยานสี่ลำกล้องไว้สองกระบอก แต่บัดนี้เท่าที่ผมมองเห็นท้ายกระบะดังกล่าวมีผืนผ้าใบคลุมเอาไว้อย่างมิดชิดจนผมบังเกิดความเคลือบแคลงใจอยู่คลามคลัน รถสายพานทั้งสองคันห่อตะบึงผ่านซากปรักหักพังของเรือนโรงรอบๆสนามบิน และเลี้ยวซ้ายวิ่งปราดขึ้นไปบนรันเวย์มุ่งหน้าไปยังร่างของนักบินซึ่งขณะนี้กำลังวิ่งกระเซาะกระเซิงใกล้แนวชายป่าเข้าไปทุกขณะ ที ยี่สิบแปด ทั้งสามเครื่องโฉบแวบเข้ามาเหมือนกับเหยี่ยวเห็นเหยื่อ เครื่องหนึ่งสลุดกระสุนปืนกลอากาศเข้าทักทายทันควัน แนวกระสุนถูกรันเวย์ข้างๆตัวรถแล้วแฉลบไปกับพื้น ประกายไฟซึ่งเกิดจากการเสียดสีลุกวูบวาบมองเห็นถนัดตา บัดดลนั่นเองผ้าใบท้ายกระบะของรถสายพานทั้งสองคันก็ถูกเลิกออกอย่างกระทันหัน ปืนต่อสู้อากาศยานตั้งจังก้าพร้อมกับสลุดกระสุนเข้าใส่เครื่องบินทั้งสามลำที่กำลังชะล่าใจอย่างเมามัน กระสุนแตกอากาศวิ่งปราดขึ้นท้องฟ้าเป็นสาย ที ยี่สิบแปด ทั้งสามเครื่องซึ่งกำลังดิ่งลงมาตาลีตาเหลือกไร้เครื่องขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างกระทันหัน อนิจจาสองในสามเครื่องตกเข้ามาอยู่ในทางปืนของรถสายพานเข้าอย่างช่วยเหลือไม่ได้ อำนาจของลูกกระทบแตกฉีกปีกและแผ่หนังของเครื่องบินทั้งสองขาดฉิวปลิวกระเด็นไปเหมือนกับใบไม้แห้งหลุดออกจากขั้ว ชั่วอึดใจต่อมาก็มองเห็นเครื่องบินทั้งสองแปรสภาพเป็นลูกไฟกองมหึมาสว่างจ้าอยู่กลางอากาศจนผมต้องหลับตาลงชั่วขณะ เครื่องบินที ยี่สิบแปด ทั้งสองเครื่องระเบิดกลางอากาศยังไม่มีชิ้นดี ส่วนอีกเครื่องที่เหลือก็ได้ตัวเองขึ้นหาชั้นความสูงและบินหนีออกจากพื้นที่ดังกล่าวอย่างทุลักทุเล ด้วยลักษณะการบินที่แฉลบไปแฉลบมาจนผมคาดว่าเครื่องบังคับของเครื่องบินเครื่องนั้นจะต้องโดนสะเก็ดระเบิดกระสุนแตกอากาศชำรุดอย่างแน่นอน ควันสีเทาอมดำพุ่งออกมาจากบริเวณส่วนหัวของเครื่องบินเป็นสาย หมวดบุญเพ็งซึ่งยืนเบิ่งตาดูอยู่อย่างชนิดแทบไม่หายใจ ยกมือข้างหนึ่งขึ้นแต่หน้าผากและเลื่อนลงมาแต่ที่หน้าอกด้านขวาและซ้าย ทำอากัปกิริยาเสมือนหนึ่งจะส่งวิญญาณของนักบินผู้ขับขี่เครื่องบินที ยี่สิบแปด เครื่องนั้นอยู่ในที ปากก็พึมพำออกมาค่อนข้างดัง เพื่อนเอ้ย เรามีควันดำปื้อออกมาแบบนี้เห็นทีเพื่อนจะไปไม่รอดแน่ๆ พยายามหน่อยวะยังไงยังไงก็ขอให้เพื่อนตกลงบนเนินสกายไลน์ก็ยังดี ยังไม่ทันจะจบคำพูดของผู้หมวดบุญเพ็ง ผมก็มองเห็นประกายไฟลุกขึ้นแดงฉานที่หัวเครื่องบิน และพร้อมๆกันนั้นก็มีวัตถุชิ้นหนึ่งโดนดีดออกมาจากห้องโดยสารมองเห็นลิบๆอึดใจต่อมาล่มชูชีพสีแสดสลับขาวก็กลางพรึบอยู่บนท้องฟ้า และเหมือนกับคำภาวนาเอาใจช่วยของผู้หมวดบุญเพ็งจะมีความขลังจะล่มชูชีพดังกล่าวลอยละลิ้วลงไปในช่องว่างระหว่างรอยต่อของเนินสกายไลน์วันกับเนินสกายไลน์ทู อันเป็นที่ตั้งฐานปฏิบัติการของกองพันทหารรับจ้างที่หกศูนย์สี่พอดิบพอดี เครื่องบินที ยี่สิบแปด เมื่อปราศจากผู้บังคับก็ดิ่งลงสู่พื้นดินอย่างรวดเร็ว ชั่วอึดใจต่อมามันก็หายลับไปทางเบื้องหลังเนินทันเดอร์ซึ่งทะมึนอยู่หน้าเนินสกายไลน์นั้น เสียงระเบิดสะท้อนกลับไปกลับมาเกือบสองนาทีเต็มๆควันสีเทาอมดำพุ่งขึ้นมาเหนือยอดเนินทันเดอร์ มองดูเหมือนกับรูปเห็ดยักษ์แล้วค่อยๆแผ่ปริมณฑลกว้างออกไป จะดูเหมือนกับว่ายอดเนินทันเดอร์โดนปกคลุมด้วยเมฆสีดำจนมืดมิดไปทั่วอาณาบริเวณ เส้นทางนรก